สวัสดีครับ พบกับ Tiger AminTV อีกครั้งนึงนะครับ อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV ให้ด้วยนะครับ เรามาดูหน้าของ Google Map ในมาปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ช่วงที่โควิดระบาดนะครับ สองพันยี่สิบ ว่าหน้าหน้าของ Google Map เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ แท็บด้านบนนี้นะครับ คือปกติมันจะมีแท็บนี้ถูกไหมในการติ๊กเลือกเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับ มันเป็นแท็บค้นหานะครับ แท็บบ้านนะครับ สั่งกลับบ้านก็คือพวกร้านอาหารนะครับ บริการส่งจัดส่งนะครับ เสร็จแล้วพอเราเริ่มมาเรื่อยๆนะครับ ปั๊มน้ำมันนะครับ ร้านขายของชำ เดี๋ยวเราลองจิ้มเข้าไปเป็นร้านขายของชำดูนะครับ มันก็จะเป็นร้านของของชำทั้งหลาย ไดโซเซ็นทรัลอะไรพวกนี้ ที่เขาตั้งค่าว่าเป็นร้านขายของชำ ร้านคุณแหวน เป็ดมินิมาร์ทนะฮะ เนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าในแถบบ้านเราอ่ะมีร้านของของชำอะไรบ้างนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเลื่อนไปทางขวาเลื่อนมีร้านขายยาก็มี ร้านกาแฟก็มี โรงแรมก็มี หรือเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ มันก็จะมีให้เลือกเต็มไปหมดเลยว่า โรงพยาบาล สวนสาธารณะ โรงยิม ศิลปะ การท่องเที่ยวอะไรพวกนี้นะครับ มีบริการซักแห้งเห็นไหม บริการรถเช่าอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ประโยชน์ของ Google Map นะครับ ในแท็บด้านบนนี้นะครับ แล้วเมื่อเลื่อนเลื่อนแท็บตัวนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหมเอ่ยช้าๆนะครับ แท็บนี้ขึ้นมา จะมีบอกว่าไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ดูข้อมูลล่าสุด เมื่อเราติ๊กเข้าไปนะครับ ก็จะมีข่าวโควิดทั้งหลายนะครับ จากเว็บไซต์ที่ได้รับ อ่า ได้รับได้รับการน่าเชื่อถือนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอรูดขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นพวกรายการแนะนำทั้งหลาย มาใหม่ประจำสัปดาห์ของกรุงเทพ ไปเที่ยวคงไปเที่ยวไม่ได้แล้วนะปัจจุบันนี้นะครับ เสร็จแล้วแล้วก็รูดลงมา แล้วมันจะมีแท็บตรงนี้ ด้านล่างนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย ไม่ใช่ตรงนี้นะ ตรงนี้ด้านล่างไอ้คำว่าสำรวจเดินทาง บันทึกแล้วมีส่วนร่วม ปกติมันจะไม่อยู่ตรงนี้ถูกไหมนะครับ สำรวจก็คือหน้าปกติตรงนี้เลย การเดินทางจิ้มเข้าไปนะครับ มันส่วนมากมันจะรายงานพวกการจราจรตอนนี้มันคล่องตัวแน่นอน เพราะว่าเขาประกาศพรกฉุกเฉินแล้วนะครับ พวกบันทึกแล้วก็จะเป็นพวก อ่า สิ่งที่เราต้องการจะไปนะครับ สถานที่โปรดนะครับ สถานที่โปรด อยากไปไหน สถานที่ติดตามที่เราไปอาจจะไปเป็นประจำนะครับ แล้วก็ไทม์ไลน์ของตัวเองที่เคยไปมา นะครับ ก็หมดแล้วนะครับ มันก็จะมีพวก ไปมาแล้ว แผนที่ ไอ้พวกไปมาแล้วนี่ก็สามารถดูได้ย้อนหลังเนี่ยเราไปไหนมาแล้ว บ้างนะครับ มันก็จะบอกตัวนี้ครับว่า คุณเยี่ยมชมแล้ววันนี้ คุณมาที่นี่เมื่อวาน คุณมาที่นี่เมื่อวาน เห็นไหม การมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมก็คือการรีวิวนะครับ Google Local Guide นะครับ ในของการอัปเดตก็จะมีพวกร้านที่เขาถ่ายรูป มีพวกแบบ Google Local Guide เท่าไหร่ก็ไปถ่ายรูปมา ก็จะมีการอัปเดตอยู่ในนี้นะครับ เสร็จแล้วเรามาดูแท็บตรงนี้นะครับ แท็บ หายไปไหนนะ แท็บตรงนี้ครับ ตรงรูปนะครับ โปรไฟล์ของเรา เมื่อเราจิ้มเข้าไปปุ๊บนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีการเพิ่มอีเมลได้ เปิดโหมดไม่ระบุตัวตนนะครับ เพิ่มบัญชี การจัดการ อุปกรณ์นะครับ โปรไฟล์ของเรา ไทม์ไลน์ของเรา แชร์ตำแหน่งไปที่เพื่อนนะครับ การตั้งค่าทั้งหลาย นะครับ อันนี้เป็นรูป ร่างหน้าตาของ Google Google Map ในปัจจุบันนี้นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ เราผมทางช่อง AminTV ก็มา อธิบายให้ฟังนะครับ มีประโยชน์ยังไงก็ถ้ามีประโยชน์ก็กดแชร์ได้ให้เพื่อนๆได้รับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ ช่อง AminTV ด้วยนะครับ สวัสดีครับ